ตอนนี้เปิดโรงพยาบาลสนามที่โรงเรียนวังเหนือวิทยา มีการ สุ่มตรวจนะครับ มีการคัดกรองกลุ่มผู้เสี่ยงสูงผู้เสี่ยงต่ำแยกกันและมีการตรวจสวอปแล้วก็ผู้ที่ติดเชื้อก็เอาเข้าไปโรงพยาบาล แต่ในส่วนของผู้ที่ยังไม่ติดเชื้อก็ให้กักตัวเก็บตัวที่บ้านสังเกตอาการ แล้วก็มีผู้ป่วยที่รับมารักษาที่บ้านนะครับอีกในพื้นที่ของตำบลเรา เราควบคุมได้โดยที่ไม่ไม่เกิดการแพร่ระบาดเพราะว่า ต้องติดต่อเข้ามาล่วงหน้าตามกระบวนการแล้วก็เกิดการคือเข้าโรงพยาบาลในการคัดกรองแล้วก็ แบ่งออกเป็นผู้ป่วยที่ สีเขียวสีเหลืองสีแดงนะครับ ของเรามันไม่มีไม่มีสีแดง สีเขียวตอนนี้เรามีที่พักคอยครับ ตอนนี้มีที่โรงโรงพยาบาลเนี่ยเต็มใช่ไหมเขาจะมีการคัดกรองว่าผู้ป่วยสีอะไรก่อนก็ให้มาอยู่ที่ที่พักคอยในที่ตำบลของเรา ท้องถิ่นกับรพสตร่วมกันจัดนี่ขึ้นนะครับเป็นโรงเรียนร้างนะครับ เราก็ไปฉีดล้างทำความสะอาด แล้วก็ร่วมกันหาของไปไว้สำหรับการบริการยังไม่ได้ใช้งบประมาณครับ เรามีในส่วนของที่พักคอยแล้วก็สถานที่กักตัวกลางของตำบลเราใช้ตลาด ที่เราปิดตัวไว้ก่อนตลาดประชารัฐเนี่ย ทุกหมู่บ้านมีที่สถานที่กลางในการกักตัวนะครับ หมายถึงว่ากรณีถ้าเขามีบ้านที่สามารถแยกตัวออกจาก ผู้เสี่ยงสูง หมายถึงผู้ที่เดินทางกลับมากับครอบครัว ถ้าเขามีบ้านของเขาเอง ก็ต้องผ่านการประเมินจากทางรพสตกับอสมว่าน่าจะปลอดภัยก็ให้กักตัวที่ที่บ้านได้ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งคือ รีสอร์ทเลือกได้ว่าถ้าไปอยู่แบบส่วนตัวต้องจ่ายตังเอง นะครับอ่ามันเพราะมันจะมีสิ่งอำนวยความสะดวก ซึ่งเราเราสร้างระเบียบขึ้นมาว่าใครที่จะเข้ามาในพื้นที่ จะต้องแจ้งที่ผู้ใหญ่บ้านและก็ที่รพสตก่อนล่วงหน้าสามวัน แล้วก็ให้มีการตรวจประเมินพื้นที่ที่จะมาอยู่